ทุกท่านคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานในพิธีด้วยนะคะ ท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะ Ladies and gentlemen, the Deputy Prime Minister and Minister of Foreign Affairs has now arrived. ข่าย Global Compact แห่งประเทศไทย จึงมีความตั้งใจหารือกันนะคะ ในระหว่างบริษัทสมาชิกทั้งหนึ่งตอบโจทย์ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของภาคธุรกิจ รวมไปถึงประเทศให้มีศักยภาพนะคะ ร่วมกันสำคัญนะคะ ดิฉันขอกราบเรียนเชิญคุณศุภชัย เจียรวนนท์นายกสมาคมเครือข่าย Global Compact
ไทย ผู้แทนภาครัฐ ภาคประชาสังคม สื่อมวลชน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ในนามคณะกรรมการบริหาร และสมาชิกสมาคมเครือข่าย Global Compact แห่งประเทศทุกภาคส่วน กว่า 130 องค์กร พร้อมใช้โอกาสนี้ประกาศเจตนารมณ์ ช่วยขับเคลื่อนประเทศไทยให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนทั้ง 17 ข้อ รวมถึงระดมสมองเพื่อเตรียมการประชุมด้านความยั่งยืนสำคัญระดับโลก เช่นการประชุม COP 28
Thank you. Swadika. It's an absolute pleasure to have you join us for the fourth annual forum, which brings together business leaders, policymakers, and the UN together. Your Excellency, Deputy Prime Minister, it's an honor to have you with us as we accelerate green growth in line with government's BCG vision and as set out by Khun Supachai earlier, just now. Fast track the 5.0 high-value economy. A key pillar of this green transformation is human capital development. And analysis is telling us
สวัสดีครับ ท่านนายกสมาคมเครือข่าย Global Impact แห่งประเทศไทย ผู้ประสานงาน สหประชาชาติ ประจำประเทศไทย ท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่านนะครับ ซึ่งทุกภาคส่วนในไทยต้องร่วมมือกัน เพื่อเร่งขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ SDGs เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 ผมได้หารือและมอบนโยบาย กับเอกอัครราชทูตและกงสุลไทย ทั่วโลกในเรื่องนี้ และในวันนี้ผมยินดีที่ได้มาหารือ กับทุกท่าน เพราะภาครัฐและภาคเอกชน ต้องทำงานร่วมกันครับ โลกรวมทั้งไทยต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่บัดนี้เข้าสู่สภาวะโลกเดือด และ Digital Disruption ซึ่งส่งผลกระทบความมั่นคงด้านอาหาร พลังงาน ห่วงโซ่อุปทาน และเศรษฐกิจโลก และกระทบต่อการบรรลุ SDGs ประเทศไทยจึงต้องเร่งขับเคลื่อน SDGs ทุกเป้าหมาย เพราะมีความเชื่อมโยงกับ เช่น ปัญหาความเหลื่อมล้ำ มีหลายมิติที่ความยากจน และปัญหาสุขภาพเป็นต้น เราจึงจำเป็นต้องทำงานด้วยกันทุกภาคส่วนแบบ Whole of Government และ Whole of Society และต้องส่งเสริมการทำงานในระดับพื้นที่ที่เรียกว่า SDG Localization เพื่อสร้าง Impact ที่เป็นรูปธรรมในระดับพื้นที่และชุมชน และที่สำคัญการพัฒนาที่ยั่งยืนจะเกิดขึ้นไม่ได้หากเราไม่มีทรัพยากรบุคคล ที่มีคุณภาพ เพราะคนที่เป็น Key Drivers ของทุกสิ่งแม้กระทั่ง AI เพราะคนมีสติปัญญาอารมณ์ ความรู้สึก ซึ่งหุ่นยนต์ ก็ยังไม่สามารถเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้ การพัฒนาคนจึงเป็นเรื่องสำคัญ และเป็นหัวใจ ของการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่ผ่านมาไทยได้น้อม นำแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศ ซึ่งสอดคล้องกับ SDGs โดยเน้นการรักษาสมดุลระหว่างเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อม ให้ความสำคัญ กับคนเป็นศูนย์กลาง เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว หรือ Biocircular Green Economy ก็เป็นโมเดลเศรษฐกิจที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของหลักการสำคัญ เหล่านั้น โดยเน้นการนำวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรม ไปเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันอย่างยั่งยืน ให้กับอุตสาหกรรมเป้าหมายต่างๆ รัฐบาลได้นำเสนอแนวทางเศรษฐกิจใหม่ ที่จะต่อยอดสิ่งเหล่านี้ต่อไป ภายใต้แนวทางของ New Growth Path เพื่อตอบโจทย์ Fifth Industrial Revolution โดยประกอบด้วย 3 มิติคือ 1. Green Growth 2. Innovation Driven Growth และ 3. Community Based Growth ซึ่งปัจจัยสำคัญของแนวทางดังกล่าว คือคนเป็นศูนย์กลางของการดำเนินงานในทุกด้าน ในมิติแรก Green Growth เราต้องคำนึงถึงผลกระทบของการทำธุรกิจต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วย โดยปัจจุบันประเทศไทยมุ่งเน้นที่จะแก้ไขปัญหาความเปลี่ยนแปลง สภาพภูมิอากาศ ผ่านการดำเนินการหลายด้าน เช่นการลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการลดการใช้พลังงานฟอสซิล และการลงทุนในพลังงานหมุนเวียน และพลังงานสะอาด การออก Sustainability Linked Bonds นอกจากนี้ไทยยังส่งเสริมให้เอกชนให้ความสำคัญกับรองรับมาตรฐานทางสิ่งแวดล้อมและเกณฑ์ต่างๆในการประกอบธุรกิจ เช่น มาตรฐาน ISO 14001 คือระบบจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ ISO 50001 เป็นระบบจัดการด้านพลังงาน และ ISO 26000 เป็นมาตรฐานแนวทางความรับผิดชอบต่อสังคม ในมิติ Innovation Driven Growth เราต้องใช้ประโยชน์จากองค์ความรู้และนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแขนงต่างๆ รวมทั้งเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI และเทคโนโลยีดิจิทัล ในการดำเนินนโยบายภาครัฐ และการทำธุรกิจของภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Big Data เพื่อวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาความยากจน การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการตรวจทางไกลสำหรับผู้ป่วยที่ไม่สะดวกเดินทางมาพบแพทย์ การเรียนการสอนออนไลน์สำหรับนักเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร การเป็นรัฐบาลดิจิทัล เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพและประสิทธิผลของบริการภาครัฐ รวมทั้งการสร้างระบบการเงินบนพื้นฐานของเทคโนโลยีบล็อกเชน สำหรับมิติสุดท้าย Community Based Growth นี้ เราต้องตระหนักว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ไม่ได้หมายถึงตัวเลขผลประกอบการเพียงอย่างเดียว แต่ยังต้องคำนึงถึงปัจจัยต่างๆ ทั้งการยกระดับแรงงาน การพัฒนากระบวนการผลิตที่ให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่ผู้ประกอบการ การสร้างงานโดยมีนโยบายด้านแรงงานที่นำไปสู่การจ้างงานเต็มที่และมีผลิตภาพ และงานที่มีคุณภาพสำหรับทุกคน โดยในระยะต่อไปเราต้องเน้นการพัฒนาในระดับท้องถิ่น หรือ SDG Localization เพื่อกระจายรายได้และความเจริญไปทั่วประเทศ สร้างประโยชน์สำหรับธุรกิจและคนตลอด Supply Chain และต้องสร้างความเข้มแข็งหรือ Empower คน เพื่อให้คนสามารถขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนและประเทศ นั่นหมายถึงการพัฒนาทักษะทั้ง Up Reskill และ New Skills เพื่อพัฒนาคนให้เต็มศักยภาพในทุกช่วงวัย ให้ความคิดสร้างสรรค์และริเริ่มเพื่อตอบโจทย์ Creative Economy เพื่อเสริมสร้างผลิตภาพและประเทศในภาพรวม โดยมีมาตรการรอบด้านรวมถึงสุขภาพและสาธารณสุข เพื่อให้ทุกคนสามารถใช้ศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ ในด้านการศึกษา ภาครัฐเร่งดำเนินการอยู่เช่น อว กำลังปฏิรูปการศึกษาแบบองค์รวม เพื่อให้ผู้จบการศึกษาตอบโจทย์เศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป นอกจากนี้ระบบการศึกษาไทยยังต้องปลูกฝัง mindset เรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วย รัฐบาลให้ความสำคัญกับการสร้างปัจจัยแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาและการดำเนินธุรกิจตามแนว New Growth Path ข้างต้น โดยภาครัฐจะเป็นทั้ง Enforcer และ Enabler ในเวลาเดียวกัน ภาครัฐกำลังเร่งลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน เช่น การปรับปรุงสนามบิน การริเริ่มโครงการ Land Bridge เพื่อให้ไทยเป็นศูนย์กลางการค้าและโลจิสติกส์ของภูมิภาค สามารถแข่งขันในเวทีโลกได้ และเร่งดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาในไทย ขยายโอกาสทางการค้ากับประเทศต่างๆ และดันการทำความตกลงการค้าเสรีหรือ FTA รวมถึงการดำเนินความร่วมมือกับประเทศหุ้นส่วนในภูมิภาคผ่านกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิกหรือ IPEF เพื่อเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการค้าการลงทุน คุณภาพสูงในด้านต่างๆ ซึ่งรวมถึงการส่งเสริมความเชื่อมโยงและความเข้มแข็งของห่วงโซ่อุปทาน การพัฒนาที่สะอาด และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจดิจิทัล ในภาคส่วนอื่นๆ ก็มีบทบาทและความสำคัญยิ่งในการขับเคลื่อนการพัฒนาและสร้างความเติบโตให้กับประเทศ อาทิ ภาคการเงินการธนาคารและตลาดทุน ภาควิชาการ ภาคประชาสังคม ชุมชน อาสาสมัคร เยาวชน สื่อสารมวลชน โดยทุกภาคส่วนล้วนมีการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาที่ยั่งยืน ดังนั้น หากทุกภาคส่วนสามารถบูรณาการการทำงานได้มากขึ้น เราก็จะลดความซ้ำซ้อนของการดำเนินงาน โดยเน้นการทำงานที่เสริมและเกื้อกูลกัน เพื่อประสิทธิภาพและผลที่เป็นรูปธรรม บทบาทของเยาวชนคนรุ่นใหม่ ก็มีความสำคัญเช่นกัน เพราะพวกเขาคืออนาคตของเรา และจะเป็นผู้ขับเคลื่อนสังคมต่อไป รัฐบาลจึงให้ความสำคัญกับการส่งเสริมโอกาสให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ สำหรับผู้นำภาคเอกชน ท่านสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต และธุรกิจที่ให้ความสำคัญกับความยั่งยืน ในหลากหลายมิติ เช่นการวัด Carbon Footprint ขององค์กร การสนับสนุน Supply Chain ในธุรกิจของท่านเป็นธุรกิจสีเขียว การให้โอกาสธุรกิจเล็กๆ หรือ Entrepreneurs สร้างสรรค์ Business Model ใหม่ๆ ซึ่งผมขอชื่นชมที่ภาคเอกชนหลายรายได้ริเริ่มดำเนินการเองโดยความสมัครใจแล้ว และขอสนับสนุนให้ท่านได้ดำเนินการต่อไป สุดท้ายนี้ ผมขอขอบคุณเครือข่าย Global Compact ประเทศไทยอีกครั้งสำหรับการจัดงานในวันนี้ ผมขอชื่นชมบทบาทที่แข็งขันของ Global Compact ในการขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืน เช่น การประกาศเป้าหมายการบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอน รวมทั้งการส่งเสริมเรื่องธุรกิจกับสิทธิมนุษยชน ซึ่งรัฐบาลให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชน ในฐานะที่เป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาคนและพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน และนี่เป็นเหตุผลที่ไทยลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ในวาระปีค.ศ. 2025 ถึง 2027 เพื่อให้ไทยได้มีส่วนร่วมกับนานาประเทศในการขับเคลื่อนเรื่องสิทธิมนุษยชนต่อไป ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบพระคุณท่านปานปรีย์ พหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีกับเราสักครู่ค่ะเราจะนำทุกท่านเข้าสู่การประกาศเจตนารมณ์และความร่วมมือของสมาชิกสมาคมเครือข่าย Global Compact แห่งประเทศไทยนะคะซึ่งวันนี้ก็ความมั่นคงและยั่งยืน จึงจะเร่งผลักดันนโยบายการพัฒนาทรัพยากรบุคคลอย่างน้อย 1 ล้านคนใน 133 องค์กรสมาชิก ในการยกระดับความรู้และทักษะเชิงเทคโนโลยี สร้างให้มีการเปลี่ยนผ่านอย่างเป็นธรรม อีกทั้งจัดตั้ง Sustainable Intelligence Youth Club ในปี 2024 ร่วมกับพันธมิตรเพื่อสนับสนุนเยาวชนให้มีทัศนคติและทักษะที่จำเป็นต่อการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ผ่านการเรียนรู้โดยตรงจากภาคธุรกิจและพันธมิตร ได้ภาพเรียบร้อยแล้วนะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ Thank you very much. ขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีเป็น